ที่โยมถามตอนแรกเรื่องพระไปบิณฑบาตเอาเงินมันชัดอยู่แล้วพระรับเงินก็ไม่ได้ใช่ไหม หรือว่าบางทีไปแต่สายอย่างเงี้ยมันพระจริงหรือเปล่า เพราะปกติพระเนี่ยเขาก็จะบิณฑบาตพอประมาณนั่นแหละถึงเวลาเขากลับวัดเที่ยงไปบิณฑบาตอยู่ก็น่าสงสัยอยู่แต่ถามว่าบิณฑบาตได้ไหมได้นะแต่ว่าบิณเรื่องอะไรบิณเอาอะไร เช่นสมัยก่อนเวลาตอนเย็นๆอย่างเงี้ยพระจะไปบิณฑบาตอยู่เลย บิณฑบาตเอาน้ำมัน คือท่านจะเอาน้ำมันไประบมบาตร แต่กรณีถ้าบิณฑบาตอย่างอื่นที่ไม่ใช่อาหารเนี่ยต้องให้โยมถามก่อนนะ ถ้าไม่ใช่ญาติไม่ใช่ผู้ภาวนาพระ ก็คือโยมถามว่าท่านบิณฑบาตอะไรหรือว่าท่านต้องการอะไร เนี่ยพระตอบได้ว่าอาตมาต้องการน้ำมัน เนี่ยแต่ถ้าเกิดไม่ใช่โยมรู้จักกันมาเลยเนี่ยเป็นโยมที่ไหนไม่รู้พระเดินขอไปทั่วไม่ได้ เว้นแต่ว่า ขอยา กรณีอาพาธหนัก เช่นถ้าเกิดพระป่วยบางอย่างแล้วไม่มีโยมไปด้วย พระเดินเข้าร้านขายยาได้เลย อาตมาเป็นอาพาธแบบนี้แบบนี้ต้องการยาแบบนี้ ตามวินัยพระขอได้นะยา แต่ความเป็นจริงก็ไม่เคยทำนะไม่รู้เขาจะเข้าใจเราหรือเปล่า ปกติมันก็ไม่ได้ลำบากขนาดนั้นพระอันนั้นมันก็มีโยมที่รู้จักกันได้ ไอ้จริงการภาวนาพระโยมทำเป็นทุกคนอย่างปวารณาคือการเชื้อเชิญหรือนิมนต์ให้พระเอ่ยปาก บอกสิ่งต้องการได้ บอกว่าโยมภาวนาพระคุณเจ้าด้วย กัปปิยภัณฑ์ของสมควรนะนะถ้ามูลค่าเท่านี้เท่านี้ ถ้าพระคุณเจ้าต้องการสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่สมควรก็ให้เรียกร้องกับไวยาวัจกรชื่อนี้ชื่อนี้ จะมีการไปมอบเงินให้ไวยาวัจกรก่อนแล้วก็มาภาวนาพระ หรือจะภาวนาพระก่อนแล้วค่อยเอาเงินไปให้ไวยาวัจกรก็ได้ แต่ต้องคุยกับไวยาวัจกรให้ชัดเจนให้ดีนะ ไม่ใช่ไปเรียกเงินให้เขาแล้วก็กลับ เขาต้องรู้เรื่องรู้เลยว่าเรามาภาวนาพระรูปนี้รูปนี้เท่านี้เท่านี้อย่างเงี้ย การภาวนาพระเนี่ยจะระบุจำนวนเงินก็ได้ไม่ระบุก็ได้ แต่ถ้าเกิดไม่ระบุเนี่ยพระก็จะ ไม่รู้ขอบเขตว่าจะขอได้เท่าไหร่เดี๋ยวมีปัญหาภายหลังได้ ถ้าภาวนาลอยๆอ่ะ คือบางทีมันมีปัญหาได้เพราะอะไร เกิดโยมบางคนเขามีศรัทธาแค่พอประมาณหรือว่าเขามีทุนทรัพย์แค่พอประมาณ ถ้าเกิดเราไปถามจากเขาเนี่ยแล้วเขาไม่สามารถถวายเราได้เลยเขาไม่อยากถวายอ่ะมันจะเก้อเขินทั้งสองฝ่าย ฉะนั้นอาตมาก็ชอบแบบนี้มากกว่าเหมือนกันนะไอ้การภาวนาแบบระบุชัดๆไปเลยอ่ะว่าโยมถวายเท่านี้ มูลค่าเท่านี้หรือว่าไหวช่วยได้เท่านี้นะถ้าหลักร้อยหลักพันบางทียังพอหาได้แต่ถ้าหลักหมื่นเนี่ยโยมไม่ไหวนะ อะไรอย่างเงี้ย ไอ้เรื่องแบบนี้มันไม่ใช่เกี่ยวเฉพาะเรื่องทุนทรัพย์ส่วนตัวมันเกี่ยวกับศรัทธาด้วย บางทีเป็นเศรษฐีก็จริงอะแต่ว่าเขาศรัทธาถวายได้แค่เนี้ย อ่าก็มีเหมือนกัน แต่นี่ถึงกรณีคนที่ไทยนะแต่ถ้าที่พม่าเนี่ย อาจารย์ใหญ่ท่านเป็นเจ้าอาวาสด้วยท่านสอนลูกศิษย์คือพระในวัดแบบนี้เลยว่าโยมภาวนาได้ แต่พระห้ามขอ โยมเขาภาวนาก็เรื่องของเขาไปได้บุญของเขาไปแต่ว่าพระห้ามขอ อ้าวทำไมต้องมาพูดอะไรแบบนี้ เพราะว่าที่พม่าแหละโยมเขายากจน แต่คราวนี้ ศรัทธาคนเขามาก อย่างพม่าเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้เลยนะโยมเวลาเขาศรัทธาทีเนี่ยอย่างกฐินอย่างเงี้ยเขาถวายผ้าเนี่ย ไทยบางทีจะมีได้เหมือนกันนะที่ถวายเฉพาะพระเถระหรือถวายไม่กี่รูปแต่พม่าเนี่ยถ้าถวายเขาต้องถวายทุกรูปในวัด และพม่าเนี่ยพระนี่เขาเป็นร้อยๆนะวัดหนึ่งบางวัดอ่ะ โอ้โหมันเป็นเรื่องมหาศาลเลยนะ ในการถวายของขนาดนั้นเนี่ย ฉะนั้นบางทีมีได้ก็คืออาจจะถวายบทจริงแต่ว่าของไม่ประณีตนะ ผ้าจีวรพม่าเนี่ย บางทีผ้าไม่ได้ดีอย่างพระไทยนะเขาเลยชอบเนี่ยเวลาพระไทยเอาผ้าไปถวายเนี่ยเป็นผ้าอย่างดีแล้วก็เย็บประณีต เนี่ย อาตมาเคยรู้จักกับพม่าเยอะเพราะสมัยหนึ่งอยู่วัดชามโอที่จังหวัดลำปางเป็นวัดพม่าเลยแหละ เวลานั่งก็นั่งกระยงยองๆอ่ะอย่างวิธีการห่มอย่างเงี้ยพม่าก็ห่มแบบนี้กันทั้งประเทศ ผ้าแบบนี้แต่ว่าประเทศไทยห่มกันไม่เยอะ นะเฉพาะบางกลุ่มที่เรียนบาลีใหญ่อะไรแบบนี้นะที่ห่มแบบนี้กัน พวกไหนก็จะห่มม้วนใช่ไหมเคยเห็นใช่ไหมห่มม้วนหรือว่าห่มรัดอกมันจะมีธรรมเนียมหลายๆอย่างที่ไม่เหมือนกันสวดไวมากนะสวดมนต์เนี่ยปุ๊บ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  แล้วพม่าเขาจะไม่สวดแปลกันเขาจะสวดมนต์ธรรมดาเนี่ยแหละสวดสวดไวๆ เอากลับมาเมื่อกี้ที่ว่าทำไมอาจารย์เจ้าอาวาสถึงบอกไม่ให้ขอ จะมีแบ่งแบ่งพระเป็นสามประเภท คือพระยืน พระนั่ง แล้วก็พระฉัน นะพระยืนพระนั่งพระฉันพระยืนก็คือพระรอรับบิณฑบาตปกตินั่นแหละเขาไม่ได้นิมนต์เข้าไปในบ้าน อาจจะใส่อาหารให้นิดหน่อย ข้าวพม่าเขาไม่เหมือนข้าวไทยอีกเหมือนมันคัดไม่ดีอ่ะ มันจะมีพวกอะไรปนอยู่ด้วยอ่ะก็บางรูปที่ไปอยู่พม่าก็ลำบากเรื่องการกินแหละ <laughs> ก็เลยอยู่ยากอยู่ อาหารการกินมันไม่สบายเหมือนไทยอ่ะไปอยู่แล้วมันต้องเป็นลำบากอ่ะนี่ก็ต้องอดทนนะนะ เนี่ยก็เป็นอย่างนี้หนึ่งพระยืนนะคือเนี่ยได้อาหารแค่นิดหน่อยพออยู่ได้ไป แล้วพม่าเนี่ยเขาต้องบิณฑบาตพร้อมกันด้วยนะเวลาบิณฑบาตต้องไปพร้อมกัน ไปสายคือจบเลยนะ ต่อแถวกันไปยาวแล้วก็บิณฑบาตตามเวลาเป๊ะๆอาจารย์มหาพยอมนั่นก็เล่าให้ฟังท่านไปบูชาเจดีย์ก่อนวันนั้น ไปมาออกมาเตรียมจะบิณฑบาตพระไปหมดแล้วก็เลยต้องถือบาตรเดินออกไปตามทางปกตินะ ปรากฏว่ายังไงรู้ไหม เรียกว่าเป็นผู้มีบาตรอันล้างแล้วอย่างไร ถ้าสำนวนบาลีนะ คือเอาไปยังไงก็กลับไปอย่างนั้นนั่นแหละ <laughs> ได้แต่น้ำล้างบาตรที่ตัวเองล้างไว้ตอนแรกอะ ปกติพระจะล้างบาตรล้างฝุ่นก่อนใช่ไหมแล้วก็ไปบิณฑบาตกลับมาอย่างนั้นเหมือนเดิม เพราะโยมเขาเก็บของหมดแล้วเขาใส่บาตรพระชุดที่เดินผ่านเป็นแถวไปใช่ไหมเพราะเข้าบ้านทั้งหมดแล้ว ใน Facebook ในอะไรบางทีเขาจะมีการแชร์ภาพที่พระรูปหนึ่งนั่งแล้วก็มีอาหารวางเต็มเลยนะ หรือว่าแชร์ภาพออกมาให้เห็นว่าพระเนี่ยลาภสักการะมาก จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ทั้งประเทศหรือเปล่า ไปอยู่บางที่เนี่ยพระลำบากนะ อาตมาจริงๆก็อยู่มาหลายจังหวัดเหมือนกันนะเห็นเลยว่ามันไม่เหมือนกัน บางสมัยเนี่ยเคยไปอยู่วัดเกาะเนี่ย ไม่ได้มีอาหารอะไรมากมายนะ อยู่อีสานบางที่อ่ะ บิณฑบาตทั้งหมู่บ้านเนี่ยได้แต่ข้าวเหนียวมาเต็มบาตรนั่นแหละ เข้าใจโยมเขาอยู่นะเขาเช้าๆนะบางทีก็เตรียมอาหารได้ไม่ทันหรอกหรือว่า เขาก็กินอย่างนั้นกันเหมือนกันแหละข้าวเหนียวปั้นหนึ่งบาทหนึ่งใส่แล้วก็บางคนก็มีขนมสองบาทอ่ะ ใส่บางคนก็มีกล้วยเล็กๆใส่ ที่เอาจริงๆบิณฑบาตเสร็จอ่ะมันฉันไม่ได้อ่ะนอกจากฉันข้าวเหนียวเปล่าเนี่ยแหละหรือว่าฉันข้าวเหนียวขนมเนี่ยแหละ แต่ธรรมเนียมมันเขาจะมีอาหารมาเพิ่มอยู่บ้าง อาหารมาเพิ่มตามหลังมามาถวายที่วัดต่างหากเป็นแกงหม้ออะไรก็ว่าไป แต่คราวนี้มันเกี่ยวกับเราเองด้วยเพราะเราก็ไม่คุ้นกับอาหารอีสานบางทีก็ฉันได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วก็บางทีก็แปลกๆก็ไม่ฉัน ไปมาอาหารหลักของอาตมาสมัยอยู่ที่นั่นก็คือ ข้าวกับไข่ดาว โยมก็มีไข่ดาวมาบ่อยอยู่ขอให้เณรช่วยทำแจ่วเพิ่มให้ <laughs> ส่วนตอนเพลก็ฉันมาม่าฉันพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อยู่ตอนนั้นเนี่ยพร้อมกระหล่องเลยสมัยนั้นมันก็เป็นอย่างเงี้ย แต่ถ้าบิณฑบาตบางที่นะตอนนั้นอยู่ฉะเชิงเทราบิณฑบาตแค่บ้านเดียวเนี่ยพอเลย คือธรรมเนียมการใส่บาตรภาคกลางเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะคือเขานิยมใส่ครบชุดเลย โยมคนหนึ่งที่ใส่อะข้าวถุงหนึ่งแกงถุงหนึ่งบางทีมีนมอีกพร้อมเลย แต่มาเคยบิณฑบาตที่ฉะเชิงเทราตอนนั้นนะไปบิณฑบาตบ้านเดียว เพื่อจะบิณฑบาตบ้านหลังนั้นหลังเดียวเลย <laughs> แล้วกลับ เพราะว่ามันพร้อมแล้วอ่ะครบชุดอิ่มเลยอ่ะ เหมือนกันนะสมัยอยู่ลำปางตอนนั้นที่เป็นเณรน่ะก็เหมือนกันบางทีบิณฑบาตแค่บ้านสองบ้านน่ะกลับเลยเพราะว่าเขามีข้าวเหนียวมาให้ปั้นสองปั้นใช่ไหม แล้วก็มีแคบหมู บางทีก็มีไส้อั่วชิ้นเล็กๆแต่มันอิ่มแล้วอ่ะ แล้วก็พอแล้ว สมัยนั้นอาตมาไม่ได้บิณฑบาตครบสายเสมอไปนะคือไม่ได้บิณฑบาตครบรอบกะว่าแค่พออิ่มแล้วกลับเลย อย่างนี้นะ มันก็เป็นอย่างนี้ในบางที่ฉะนั้นไอ้ที่ไปถ่ายภาพมาพระลาภสักการะเยอะอะไรพวกนี้มันเป็นบางที่ และบางทีไอ้ที่เหล่านั้นเนี่ยถ้านับเป็นที่จริงๆมันมีไม่กี่ที่อยู่นะ <laughs> มันจะเป็นแหล่งพิเศษของเขาที่ รู้กันน่ะ หรือว่าวัดไหนก็ตามที่ชอบพูดเรื่องทานบ่อยๆอ่ะ นะพูดเรื่องอานิสงส์ของทานนะถวายเท่านั้นเท่านี้ได้บุญเท่านั้นเท่านี้ไปเกิดในสวรรค์เท่านั้นนี้เออเนี่ยบางทีโยมก็โอ้โหของขึ้นเลยเว้ย นะ ถวายเท่านี้เราจะเห็นตาทิพย์ขึ้นมาจะอะไรขึ้นมามันมันมันปลุกศรัทธาดีแล้วเกินนะ จริงๆแล้วเวลาจะมาไปพูดที่ไหนเนี่ยเรื่องที่มาพูดน้อยมากคือเรื่องทานนะ เพราะมารู้สึกว่าพระพูดกันเยอะแล้ว <laughs> ไปไหนก็พูดแต่เรื่องทานเรื่องทานนั่นแหละนะโยมเขาถวายทานอยู่แล้วปกติอะโยมก็ชอบอยู่แล้วเรื่องทานเนี่ยนะ เพราะทานเนี่ยเป็นบุญที่ง่ายสุดแล้วนะในบรรดาบุญทั้งหลายอะมาในข้อแรกเลย เออแต่ว่าบอกง่ายสุดก็ไม่ใช่เสมอไป ง่ายสำหรับคนที่มีใจอย่างนี้อยู่แล้ว แต่ยากสำหรับคนที่ตนี นะถ้าเป็นคนที่ตนีเนี่ยไอ้ทานเนี่ยตัวยากเลย <laughs> เมื่อกี้ยังพูดไม่จบพม่าที่บอกว่ามีพระยืนพระนั่งพระฉัน พระยืนอย่างที่ว่ามันก็ไม่ค่อยดีหรอกอาหารก็แค่บิณฑบาตปกติโยมก็ใส่ให้นิดหน่อยพออยู่ได้แหละถ้าจะให้ไม่ต้องคิดมากนะ แล้วก็พระนั่งพระนั่งคืออะไรโยมเขานิมนต์เป็นฉันในบ้านเลย แต่ว่านิมนต์ในที่นี้คือเขาจะมีของกินเล่นมาให้ อาจจะเป็นถั่วเป็นอะไรอย่างเงี้ยมาวางให้กินรองท้องก่อนเข้าไปทำอาหารมาถวายอีกทีนึงเรียกว่าพระนั่ง คือได้มีสิทธิ์ไปนั่งในบ้านโยม ซึ่งจริงๆวิธีการนี้ทำได้นะโยมในครั้งพุทธกาลก็มี คือไม่ได้บิณฑบาตไปตามหลักแบบนี้ก็ได้โยมนิมนต์ไปฉันในบ้านตอนบิณฑบาตเนี่ยแหละ นี่ในหนึ่งคือโยมนิมนต์แล้วเขาเอาบาตรไป เขาขอบาตรพระไปเลย เขาจัดอาหารใส่บาตรพระไปเลย แล้วพระเขาเอาอาหารนั้นกลับวัด คือหมายถึงว่าบินบ้านเดียวนี่แหละ โยมเขาขอบาตรพระไปนึกออกไหม ขอบาตรพระพระก็ส่งบาตรให้เขาก็จัดอาหารใส่บาตร แบบเต็มพออิ่มไหมนะแล้วก็พระก็รับบาตรนั้นกลับวัดแบบนี้ แล้วก็สุดท้ายคือพระฉัน พระฉันในที่นี้ก็คือกรณีโยมเขาภาวนาด้วย ว่าท่านต้องการสองอะไรก็บอกโยมได้โยมก็จะหามาให้ตามสมควร แบบนี้เรียกว่าพระฉัน พระฉันก็คือพระของฉันไง โยมภาวนาเป็นโยมอุปถากอย่างเงี้ยเป็นโยมภาวนาของพระนั้นนั้นเลยเขาเริ่มใส่มากกรณีอย่างนี้อาจจะเป็นกรณีอาจารย์สอนอะไรแบบเนี้ยที่เป็นอาจารย์ที่พอมีชื่อเสียงบ้าง แต่กรณีอย่างเงี้ยพระก็ต้องรู้เองว่าโยมเขาไหวไหมโยมเขาจะช่วยได้ไหมนะจริงๆมันก็พอดูได้บ้างอยู่นะดูกำลังทรัพย์ของเขาเขาเป็นยังไงฐานะเขาเป็นยังไง จะขอของอะไรบางอย่างมัน แต่มาว่าเรื่องอย่างเงี้ยมันควรจะคุยกันทั้งสองฝ่ายนะ คือโยมก็น่าจะกล้าพูดด้วย คือกล้าบอกพระเลยว่าโยมไหวแค่นี้นะอาตมาเคยเห็นปัญหามา คือพอไม่ยอมคุยกันเนี่ยพระก็ไม่รู้ขอบเขต ว่าขอได้แค่ไหน โยมมันก็เอือมเขาก็ไม่ชอบแต่ว่าเขาก็ไม่ยอมพูดกับพระตรงๆเป็นนินทาแทน ไม่ดี อาตมาว่าจริงๆบางเรื่องเนี่ยควรเปิดใจคุยกัน เพราะบางทีพระท่านไม่รู้จริงๆโยมอย่าคิดว่าพระท่านจะรู้ทุกเรื่องนะโยมนึกดูว่าพระบางรูปเนี่ยท่านบวชแต่เด็กน้อย สิบสองจบปหกมาเงี้ย คือบางรูปเนี่ยท่านไร้เดียงสาในทั้งโลกมากเลยนะ หรือว่าการเข้าสังคมมันน้อยอ่ะ มาเรียนธรรมะอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย เรียนมาคนละสายเข้าใจสังคมบางทีมันก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน อย่างอาตมาก็บวชแต่จนจบมสามก็ถือว่ายังเด็กเหมือนกันนะตอนนั้นแล้วก็ ไม่เจอสังคมเจออะไรก็ยังงงๆอยู่เลยนะคือไม่เข้าใจเขาเหมือนกันว่าทำไมเป็นอย่างเงี้ย เอาแค่ว่ามันไม่กี่วันก่อนอาตมาเจอพระมาคอมเมนต์หยาบคายอ่ะ พูดจาไม่ดีอ่ะ อาตมายังอึ้งอยู่เลย เอ๊ะ เขาบวชมายังไงถึงเป็นแบบนี้ได้วะพระพูดคำไม่ค่อยดีอ่ะ เพราะอะไรเพราะตั้งแต่อาตมาบวชมาอาตมาอยู่ในสังคมพระแบบเนี้ย พระได้พูดกันเพราะมากอ่ะผมคุณท่านครับ คือไม่ได้อยู่สังคมที่พระพูดจาแบบนั้นอ่ะไอ้กูมึงไอ้พูด อะไรแบบเนี้ย เขาอยู่แบบไหนมาถึงเป็นแบบนั้นได้ ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> เคยมีคนที่เขาสึกไปเขาเล่าให้ฟังเป็นพระที่รู้จักกัน บวชนานเป็นสิบกว่าพรรษาเลยสึกออกไปไม่ทำงานทั้งโลกอ่ะ เล่าให้ฟังว่าตอนแรกๆนี่อึ้งหมดเลยนะ เจอเรียกด่ากันหยาบคายเฮียสัตว์ด่ากูมึงก็เลย รู้ว่าท่านอะไรนะสัตยาใช่ไหมเล่าให้ฟังใช่ไหมไปทำงานบางอย่างมันต้องฆ่าสัตว์ต้องอะไรอ่ะอ้าว เอ้ยมันทำได้ไงแล้วเราบวชมาเราไม่ฆ่าสัตว์มันตั้งกี่ปีแล้วอ่ะอยู่ดีๆต้องไปฆ่าสัตว์อ่ะ มันทำไม่ได้นะ ใจมันพยายามกระทันหันมันทำไม่ได้ คนเราจะทำบาปหนักๆได้เนี่ยมันเริ่มมาจากบาปเล็กๆน้อยๆก่อนนะ มันไม่ใช่อยู่ดีๆทำบาปใหญ่ๆตูมเดียวได้นะ พระที่ต้องปาราชิกสังฆาทิเสสเนี่ยอย่าไปคิดว่าเขาอยู่ดีๆปาราชิกสังฆาทิเสสนะ ปาราชิกสังฆาทิเสสคืออาบัติหนักของพระท่านเริ่มมาจากอะไร ท่านเริ่มมาจากการไม่เคารพในอาบัติเล็กๆน้อยๆก่อน พวกทุกกฎพวกทุพภาษิตทุพภาษิตก็คือการพูดล้อเลียนกันถ้าด่าว่ามันไม่โกรธเนี่ยเป็นทุพภาษิต ถ้าด่าว่ากับแบบจิตโกรธเนี่ยเป็นปาจิตตีอาบัติคนละหมวดกันอาบัติทุพภาษิตเนี่ยเป็นอาบัติที่เล็กสุดในบรรดาอาบัติทั้งหลาย เพราะมันเหมือนต้องง่ายไงแค่ขนองปากอะพูดเล่นพูดล้อเลียนกันอย่างเงี้ยอ้าวโอ่งกิ้งมาแล้วนะ วันนี้ถ่านมาส่งเร็วจังอะไรเงี้ยพูดแนวอุปมาแนวล้อเลียนพระที่อ้วนพระที่ตัวดำอะไรเงี้ย มันเรื่องหยาบๆทั้งโลกเขาใช้กันปกติเลยพูดล้อเลียนกันขำๆอ่ะแต่ว่าพระห้ามทำ พระห้ามไม่ตั้งฉายากันขำๆแบบนั้น แม้เขาจะอ้วนจะดำจะอะไรก็ตามก็ห้ามไปทำอย่างนั้นบางทีพระก็เล่นกันเหมือนโยมเหมือนกันนะคือสนิทกันมากๆอ่ะอ้าวท่านมหามหาหมายถึงใช้เรียกพระที่ผ่านทสามใช่ไหมบางทีก็ล้อเล่นกันอ้าวท่านมหาแต่มหาในที่นี้บางทีจะล้อเลียนเรื่องความอ้วนเขาเขาตัวใหญ่อย่างเงี้ย มหาแปลว่าใหญ่ก็ได้ประเสริฐก็ได้ไง มหาในเรื่องปทสามเนี่ยไม่น่าจะหมายถึงประเสริฐมากกว่า แต่มหาที่พระรูปนั้นพูดอาจจะหมายถึงตัวใหญ่ มีคราวหนึ่งรับกิจนิมนต์โยมเขานิมนต์พระไปฉันในบ้านปรากฏว่าพระขาดไปรูปนึง โยมก็ถามว่าทำไมไม่มาเพื่อกันคนเดียวอ่ะ พระบอกเอาต้องเอารถไปรับ โยมก็บอกอ่ะได้ได้โยมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลยพระก็ทักโยมจ้าอย่าเพิ่งโยมไม่ทันแล้วโยมไปแล้ว โยมเห็นว่าพระรูปเดียวไงโยมขี่มอเตอร์ไซค์ไปจะไปรับ ไปมาแป๊บเดียวขี่กลับมา ต้องเอารถกระบะไป พระก็บอกบอกแล้วไม่เชื่อ พระรูปนั้นเนี่ยท่านสูงร้อยหกสิบหนักร้อยหกสิบ โยมเอามอเตอร์ไซค์ไปจะนั่งไงเราก็ที่ไม่ได้มาพร้อมกันก็เหตุผลนี่แหละมาไม่ได้ เดี๋ยวก็ต้องเอารถอีกต่างหากไปรับมานะ เอาแต่ว่าโยมก็ชอบนะไปบางที่อ่ะฉันจุเนี่ยโยมชอบมากเลยโอ้ยถวายอะไรพระฉันเกลี้ยงมีความสุขเหลือเกิน อ้าวโยมบางคนก็อย่างนั้นนะไปเนี่ยเตรียมอุตส่าห์ทำอาหารมาเนี่ย พอเห็นพระตักแล้วมันเหลือเยอะเนี่ย โยมเสียใจนะอ้าพระคุณเจ้าไม่ค่อยตักอาหารโยมนะ ไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยจริงๆไม่ต้องไปคิดมากถวายแล้วก็คือได้บุญไปแล้ว เพียงแต่ว่าถ้าเกิดอยากให้เป็นแบบถวายแล้วพระฉันเต็มที่เนี่ยโยมต้องสังเกตเองว่าพระที่นั่นเนี่ยเป็นพระ ภาคไหน เอางี้ ส่วนใหญ่พระที่นั่นเนี่ยพระภาคไหน ที่หาดใหญ่ หาดใหญ่เนี่ยภาคใต้ก็จริงใช่ไหม ว่าพระเนี่ยที่อยู่ที่นั่นน่ะอีสานแทบจะล้วนเลย <laughs> คราวหนึ่งโยมเขาเอาอาหารภาคกลางไปถวายเป็นหม้อเป็นพวกอาหารพวกแกงเขียวหวานพวกอะไรจากภาคกลางอ่ะเต็มๆเลยพระเนี่ยก็ตักกันหน่อยนึงหน่อยนึงคือก็ฉันได้อยู่แต่ว่าไม่ได้ฉันแบบเยอะแยะอะไรนะ นะไปมาโยมก็เสียใจมาบ่นให้ฟังนะพระนั่นก็เลยแนะนำว่า เอาโยมมาดูสิพระเณร ที่ไหนนะ คราวหนึ่งโยมแก้มือ อ่าคราวนี้พวกข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำพวกอะไรปรากฏว่าเกลี้ยง นะคราวนี้เกลี้ยงเลย แต่จริงๆมันไม่เป็นไรโยมถวายแล้วมันได้บุญไปแล้วโยมรักษาใจให้ได้ อ่ามีกุศลเกิดก่อนที่จะถวาย กำลังถวายก็มีกุศลเกิดหลังถวายเสร็จแล้วก็ปีติเกิดอีกเริ่มถึงบุญที่ทำเงี้ย คนพระจะฉันไม่ฉันจะใช้ไม่ใช้มันเรื่องของท่านแล้วโยมถวายแล้วโยมได้บุญไปแล้ว เรื่องแบบนี้นะ ยิ่งก็เกิดโยมถวายกรณีถวายแก่สงฆ์เนี่ยยิ่งไม่ต้องห่วงเลยถ้าโยมมุ่งถึงสงฆ์ได้นะสงฆ์คืออะไร ไม่ได้เจาะจงรูปใดรูปหนึ่ง ถวายมุ่งแก่พระเณรทุกรูป ที่มาถึงวัด ยิ่งจะได้บุญนับประมาณไม่ได้เลยถวายแก่สงฆ์นะ อ๋อ โยมถามเรื่องคิ้วมาว่าทำไม ไม่โกนคิ้วใช่ไหมพระพม่าไม่โกนพระไทยโกนนะ คือตามวินัยจริงๆแล้วมันไม่ต้องโกนอยู่แล้วถ้าพระไทยไปหาโกนกันสมัยไหนไม่รู้ อาตมาเคยค้นแล้วก็เคยพูดเรื่องนี้ด้วยนะท่านทำเป็นคลิปเลย ว่าทำไมพระไทยโกนคิ้ว เพราะว่าตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยโยมรู้ไหมว่าไม่น่าเชื่อนะเรื่องนี้ไม่มีพูดถึง หลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทยเองนี่แหละไม่มีพูดถึงคราวนี้ไอ้ที่ไปหาพูดกันเองว่าสายสืบพม่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยพูดกันเพื่อจะหาเหตุผลมารับรองการทำอย่างนั้นซึ่งจริงๆแล้วมันไม่มี มันไม่มีหลักฐานบอกว่าทำไมถึงโกนแล้วโกนทำไมโกนทำไมไหนแล้วใครให้โกนด้วย ก็ไม่มี แต่ว่าที่พอจะรู้ได้คือมีเริ่มโกนสมัยปลายกรุงศรีประมาณสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเป็นต้นน่ะ หรืออาจจะก่อนหน้านั้นนิดหน่อยรู้จักไหมบรมโกศเป็นบรมโกศเป็นอุทุมพรแล้วก็เอกทัตแล้วก็เสียกรุงไงทำไมถึงรู้ว่ามีการโกนสมัยนั้น เพราะสมัยนั้นเนี่ยมีการส่งพระไทยไปสืบต่อศาสนาที่ลังกา ฉะนั้นพระลังกานิกายสยามวงศ์อ่ะก็เลยกลายเป็นพระโกนคิ้วกันอยู่นิกายเดียวเนี่ยแหละ นิกายพม่านิกายมอญของลังกาเขาก็มีอ่ะแต่ว่าไม่โกนคิ้ว แล้วก็ห่มรัดอกแบบมหานิกายไทยอ่ะคือทำเหมือนพระไทยทุกอย่างเลย พระศรีลังกานะเพราะว่าสืบวงจากพระไทยไง ทั้งโกนคิ้วทั้งอะไรก็เหมือนพระไทย ถ้าไม่รู้ว่าพระไทยโกนคิ้วตั้งแต่สมัยนั้นแล้วเหตุผลนี้เหตุผลหนึ่งนะเหตุผลหนึ่งก็คือเรื่องการบันทึกของพวกฝรั่ง พวกฝรั่งที่เขาเข้ามาในกรุงศรีสมัยนั้นเนี่ยเขาจะมีชอบจดบันทึก แต่สมัยก่อนหน้านั้นเวลาจดบันทึกถึงพระไม่มีการพูดถึงเรื่องการโกนคิ้วเลย สมัยพระนารายณ์อย่างเงี้ยจดบันทึกเยอะมากสมัยนั้นแต่ว่าไม่มีบอกว่าพระโกนคิ้ว คือถ้าเกิดมันโกนเนี่ยมันเด่นนะ คนเขาต้องจดไปบ้างอยู่แล้วแต่พูดแค่ว่าพระห่มเหลืองโกนผมอะไรพูดแค่นี้ ทำให้เรารู้ว่าอ๋อสมัยนั้นน่าจะไม่ได้โกน แต่พอสมัยพระเจ้าหัวบรมโกศเนี่ยมีพูดถึงตรงนี้แล้วว่ามีเรื่องการโกนคิ้วด้วยคราวนี้ถ้าเกิดจะสันนิษฐานเรื่องการโกนคิ้วเนี่ยมองในมุมนี้ ต้องสันนิษฐานว่าคือสมัยก่อนเนี่ย คนไทยชอบโกนหัวกัน ในหลวงสวรรคตพาโกนหัวทั้งประเทศแล้วพระเจ้าอะไรที่เป็นบางองค์ที่พิเศษพิเศษอะสิ้นพระชนม์ก็โกนหัวอีก พ่อแม่ตายโกนหัวอีก การทำโทษนักโทษสมัยก่อนมันมีเรื่องการโกนหัวด้วยนะ โกนหัวเป็นการทำโทษอะ ฉะนั้นบางทีทั้งหญิงทั้งชายเลยเขาใช้โกนโกนหัวประจานโกนหัวทำโทษเนี่ยมันก็จะไปเหมือนพระเอาอีกใช่ไหม ถ้าเขาเลยคิดอย่างนี้ว่าโอ้อย่างนี้หรือเปล่าเขาเลยพระโกนคิ้วซะด้วยเลย มันจะได้แตกต่างชัดเจนไปเลย อันนี้คือสันนิษฐานนะ ไม่ใช่มีหลักฐานชัดเจนว่าทำเพื่ออะไรแต่เพียงแต่ว่าเขามองจากมุมประวัติศาสตร์ว่ามันมีอย่างนี้อยู่ แต่นี้จริงแล้วมันก็ต่างเรื่องจีวรอยู่แล้วอะนะเรื่องห่มผ้าเรื่องอะไรอะ มาคิดอย่างนี้ถ้าไปหาว่าการเรื่องพม่าปลอมเป็นจารชนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเลยเพราะอะไร วัดปฏิบัติต่างๆของพม่าเนี่ยเขาต่างจากพระไทยมาตั้งแต่สมัยไหนแล้ว ทั้งการนุ่งห่มผ้าจีวรการคือมันต่างหมดอะโยมเอาง่ายๆไม่ได้สำเนียงการพูดเนี่ย โยมเห็นคนพม่าพูดไทยชัดหรือเปล่า พม่าเขาพูดไทยไม่ชัดนะ ไม่จะมาอยู่ไทยเป็นสิบสิบปีก็ตามมาเอาเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความเคยชิน พม่าเขาจะออกเสียงไม่เต็มคำโยม ฉะนั้นถึงมาฝึกออกเสียงไทยเนี่ยมันก็ออกได้ระดับหนึ่ง มาเคยรู้จักพระพม่าหลายรูปที่อยู่ไทยหลายสิบปีก็ยังไม่ชัดอยู่ดีแล้วมันจะมีบางคำที่ออกแทบไม่ได้เลยไอ้พวกกระดกลิ้นน่ะ เขาไม่ได้กระดกลิ้นมา เพราะอย่างพม่าเนี่ยไอ้ตัวระของเขาอ่ะเขาไม่ได้ออกระแบบนี้เขามีตัวระนะโยมพม่าเนี่ยแต่เขาออกว่ายะ ออกระเป็นยะ อ่ะรู้จักไหมเมืองย่างกุ้งเมืองหลวงเก่าอ่ะจริงๆเขียนว่าร่างกุ้งนั่นน่ะ จอจานฉอฉิงอะไรพวกเนี้ย พม่าออกเป็นสอเสือหมดเลย จอจานใช่ไหมพม่าเป็นสโลง ฉะเนี่ยชอฉิงของไทยเนี่ยพม่าออกเป็นสเลงชอช้าง ซากแกว พรมันเนนเคยเรียนบ้างนิดหน่อยนะ คือสมัยก่อนพระต้องเรียนพม่าบ้างเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องปริวัติคัมภีร์คัมภีร์ศาสนาไทยเนี่ยมีไม่ครบ แต่พม่าเนี่ยเขาครบกว่าเรา ก็บอกให้อย่างนี้นะว่าจริงๆแล้วตามวินัยจริงๆไม่มีต้องโกนแล้วพุทธเจ้าก็ไม่ได้โกนด้วย พุทธเจ้าไม่ได้โกนคิ้วนะหลักฐานชัดเจนเลยเคยพูดให้ฟังอยู่นี่ในตอนพูดเรื่องพระเจ้ามีมวยผมอ่ะก็พูดให้ฟังอยู่ว่าพุทธเจ้าไม่ได้โกนคิ้วนะ หลักฐานชัดเจนอยู่ แล้วพุทธเจ้ายังไม่โกนเลยจะไปให้สาวกโกนทำไม จริงๆอาตมาไม่ชอบใจนะพูดจริงๆนะเรื่องแบบนี้ว่าไปหาทำอะไรแบบนี้ หาตั้งอะไรเพิ่มขึ้นมาแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องสำคัญต้องไปทำ และปัญหาคือทุกวันนี้บางคนมันจริงจังก็ด้วยนะ คือจริงจังกับเรื่องคิ้วเนี่ยแหละ ไปหาว่ากันด่าหยาบคายนะอาตมาเคยพูดเรื่องคิ้วเนี่ยแหละโยมโยมรู้ไหมกระแสเป็นไง โดนถล่มด่า คนเว้นด่าไล่ไปสึกอยากรอก็สึกไปคือเขาไปมองเรื่องอยากรออยากอะไรอะอยากรอก็สึกไป ไอ้ประมาณนั้นอะ เอ้ยไม่โกนคิ้วว่าหนีเที่ยวกลางคืนได้สิอาตมาก็ถามแบบนี้นี่เวลามีข่าวพระเที่ยวกลางคืนเนี่ย เป็นพระโกนคิ้วหรือไม่โกนคิ้ว ไอ้คนที่เที่ยวไอ้คนที่ทำอะไรแปลกๆคนที่ผิดศีลมันไม่ใช่เกี่ยวคิ้วไม่คิ้วเลย เอาก็อย่างนี้นะแต่ว่าถ้าไปบางที่ก็โกนนะหมายถึงว่าถ้าเกิดไปบางที่ที่มีปัญหามากๆอ่ะดีกว่ามีปัญหาอาตมารู้สึกว่าจะเคยโกนคิ้วอยู่น่าจะไม่ถึงสิบครั้งในชีวิตเนี่ย โกนตอนไหนตอนไปรับพัด ต้องโกนคิ้วนะเพราะไม่โกนไม่ได้ ไปที่นั่นเนี่ยขนาดจีวรยังต้องเปลี่ยนเลย ผมอย่างเงี้ยไปไม่ได้นะต้องเปลี่ยนเป็นจีวรสีพระราชทานน่ะสีเหลืองๆอ่ะแล้วก็ต้องมัดรัดอกอย่างดี อ้าววันนี้พอแล้วเบ็ดเตล็ดนะพรุ่งนี้ก็มาต่อถ้าอยากมีเรื่องชัดเจนนะโยมอย่างที่ว่าโยมเตรียมคำถามไว้เลย คำถามเกี่ยวกับศีลกับวินัยพระนะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะวันนี้ก็ขอความสวัสดีจงมีแก่โยมทุกคนทุกท่านเทอญ